ควงเปิดตัวไกลถึงยุโรป ลุ้นแต่งอีกคู่ตามรอย หมาก คิม รู้จักเจนนี่ หวานใจคนใหม่ อเล็กซ์ เรนเดล ควงเปิดตัวไกลถึงยุโรป นานๆจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆ จากนักแสดงสุดหล่ออเล็กซ์ เรนเดลกับหวานใจนอกวงการนามว่าเจนนี่หลังเปิดตัวคบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่ดูแล้ว น่ารักมากๆ เพราะไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของการดำน้ำทริปไหนๆที่อเล็กไปก็จะได้เห็นเจนนี่เคียงข้างอยู่ด้วยเสมอ แม้จะไม่ค่อยได้ลงภาพคู่แบบชัดๆ ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในโมเมนต์อบอุ่นแบบครอบครัวแต่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบมากๆ ไม่ได้ถือว่าเป็นการเปิดตัวไม่ได้คิดว่าการโพสต์ครั้งนี้เป็นการเปิดตัวแค่คิดว่า เราไม่เคยปิดแต่เราก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่พูดมันออกมาแต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งเราคบหากันมานานแล้ว ด้วยความรู้สึกด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างก็ออกมาทางความรู้สึกครับก็คบมาหลายปีแล้ว ถามว่ามองอนาคตไปถึงไหนก็มองครับเราก็พูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า เรามองเห็นภาพเราที่จะมีครอบครัวมีอะไรอยู่แล้ว เราก็ผ่านงานผ่านอะไรมาเยอะ เรื่องการงานที่เราจะทำก็ได้มาในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น chapter ถัดไปผมเห็นพี่ชายผมมีหลานเราทำค่ายกับเด็กเห็นพ่อแม่มาโมเมนต์กับลูกวันหนึ่งเราก็อยากมีสิ่งแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้วางแผนถึงขึ้นว่าอีกกี่ปีแต่แค่รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ณตอนนี้เริ่มคิดได้ เพราะก่อนหน้านี้คิดไม่ได้มีแต่งานแต่ตอนนี้เริ่มคิดได้ส่วนเริ่มคิดแล้ว จะอีกนานเท่าไหร่ก็เป็นหลักปีไม่ใช่ว่าจะเร็วๆนี้ ล่าสุดเกิดเป็นทริปหวานกระชับรักกันสุดๆสำหรับอเล็กซ์ เรนเดลกับเจนนี่ แฟนสาวนอกวงการที่ควงกันไปเที่ยวยุโรปทั้งฝรั่งเศสและสเปนโดยนักแสดงหนุ่มดูจะแฮปปี้สุดๆ เพราะหลังจากที่ชมการแข่งขันเทนนิสที่ฝรั่งเศส จบลงก็ได้บินต่อไปยังเกาะไมกาประเทศสเปนเพื่อเช่าเรือขับพาสาวออกไปชมวิวว่ายน้ำอย่างเพลิดเพลินเลยได้เห็นเงือกสาวเจนนี่อวดหุ่นสวยในชุดว่ายน้ำด้วย พอจบทริปทำเอาพระเอกหนุ่มถึงกับลั่นว่า ต้องกลับมาปั๊มเงินทำงานให้หนัก จะได้ไปอีกเรียกได้ว่าคู่นี้รักลงตัวจนคนรอข่าวดีกันเป็นแถว